ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หัวไฟเทคทีมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสัมภาษณ์คนแก่หน่อยครับเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็จะมาสัมภาษณ์ตาหน่อยนะครับ ว่าได้อะไรใส่ไว้ในรถ
โอ้ เอ้ย
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะเห็นอยู่ครับ แวบๆ นะครับ
<laughs>
ก็จะมาสัมภาษณ์ตาหน่อยว่า คิดยังไงมาซื้อยางเรเดียล ยางเรียบนี่ครับ
โอ้ย มันเปลี่ยนบ่อย
นี่ครับ
ทำเหมือนวัยรุ่นหน่อย
ก็ทีแรกตาก็ใช้ยางดอกนะครับ ไม่รู้คิดยังไงไปซื้อยางอันนี้มาครับ เพราะว่าไม่โดนกับตัวไม่รู้นะครับ ของแบบนี้อธิบายกันยากนะครับ มันเป็นความชอบส่วนตำบลหรือยังไง ตำบลเราชอบใช้เหลือเกินยางนี้นะครับ ตัวนี้คู่ละเท่าไหร่นะครับ ไปได้มา
2,400
2,400 นะพี่น้องนะ อันนี้ยางถูกนะ 2,400 ก็มันมีหลายราคานะ บางท่านก็ซื้อได้คู่ละ 1,500 ก็มี คู่ละ 2,000 ก็มี คู่ละ 2,500 2,400 2,800 3,000 3,500 คู่ละ 6,000 ก็มีนะ ครับ มันแล้วแต่นะครับ ตัวนี้ 825 825 R16 นะครับ บริดจสโตนนะพี่น้อง เห็นพี่น้องถามมาเยอะเหลือเกินนะครับ ยางนี่ อยากให้ไปรีวิวที่ร้านให้นะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ มันเห็นอะไรกัน มันเหลื่อมๆ อยู่นะครับ
เหลื่อมๆ เหลื่อมๆ
มันได้กบหรือได้เขียดอะไรไปยัดไว้
ของแถม ของแถม
เหรอ
เจ้าของร้านเขาให้
โอ้ กำลังอุ่นๆ เลยนะ อันนี้ก็ของเสี่ยจามนะคันนี้นะครับ เสี่ยจามเรานี่เอง ก็ โอ้ ตัวนี้ผ้าใบหนาๆ เลยนะ 14 ชั้นนะพี่น้องนะ เปลี่ยนยางในใหม่ด้วย แต่กระทะนี่ไม่ได้ทำสีนะครับ เอาแบบนี้เลย
เอาแบบนี้ เดี๋ยวทำสีใหม่ โอ้ เดี๋ยวทำสีทีหลัง
เดี๋ยวใช้ไปก่อนนะ ใช้ไปก่อนอีกแล้วนะ ก็นี่แม็กอีกแล้วครับ ชอบเสียตังค์เหลือเกินรถไถนี่ ทำธรรมดาก็พอขับแล้วครับ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย อ๋อ ตัวนี้มันหมดดอกแล้วนะครับ ถึงเปลี่ยนทิ้ง ก็เบื่อด้วยเนาะ ยังไงพากันชอบเหลือเกินยางเรียบนี่ ยิ่งหน้าฝนนี่มันไม่ติดแล้วครับ
เราก็อย่าวิ่งดิ
<laughs> มันใช้งานแตกต่างกันเยอะไหมครับนี่ สองรุ่นนี่ ยางเรียบกับยางดอกนี่ ในใจ ในใจ มันยังไง แบบไหนดีกว่า
ไอ้นี้เวลาถ้าดิน ไอ้นั่น
ยังไง อธิบายให้พี่น้องดูหน่อยครับ เพราะว่า
มันติดหล่มเร็ว
ตัวไหนติดหล่มเร็ว
เนี่ย ไอ้ยางดอก
ยางดอกนะครับ
เวลา
นี่จากการใช้งานจริงนะครับ
ขนของหนักๆ มันจะจม
มันจะจมนะครับ ดินทราย
ดินทราย
แต่พี่น้องบางท่านเขาไม่ชอบนะครับ เขาว่ายางเรียบของเรานี่มันไม่เหมาะนะ มันก็เป็นแบ่งความคิดนะครับ
มันแล้วแต่ส่วนบุคคล
แล้วแต่ส่วนบุคคลยังไงบ้านเรามีแต่ยางเรียบนะครับ
ความคิด จริงเหรอ
ครับ
เออนั่นแหละ
บางท่านนี่ซื้อยางดอกมาใหม่ๆนี่ใช้ไปสักพัก ที่ไปซื้อรถมาก็ยางแท้นะครับบางท่านก็ใช้ไปสักเดือนนะไปเห็นก็ใส่ยางเรียบนี่ก็ ไปถูกใจของเขานะครับขนมันนี่มันไม่จมนะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็ประมาณนั้นเลยครับ หรือว่ามันบั้งมันสั้นนะมันไม่ใช่บั้งแบบสูงๆเหมือนแถวภาคกลางนะครับ แต่ก็มีหลายท่านก็แนะนำให้ใช้แบบบั้งสูงๆนะครับตอนนั้นก็ตก โอ้หลายบาทอยู่เส้นหนึ่งเกือบถึงหมื่นบ้างครับเป็นคู่นะ ก็ของเรานี่ก็นิยมเหลือเกินนะครับไอ้ยางเรียบนี่ จะว่าไปส่วนบุคคลไม่ใช่ส่วนบุคคลนะผมว่านะมันเป็นทั้งตำบลนะครับ <laughs> ยังไง เขาติดใจตรงที่มันไม่จมนะเวลาที่เราไปลากมันนะครับ โอ้ เป็นไปได้ไง
โอ้แรงเว้ย
สิ่งเหลือเกินนะพี่น้องนะโอ้
แรง
แรงเกินครับ
ขนาดในหมู่บ้านนั่นเอง
ขนาดในหมู่บ้านนะยังขนาดนี้ครับ
เออ
ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับกดออกไม่ทันนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ
ไม่ก็ให้ดูบ้าง
แล้วครับมันเสียวนะครับมันไม่ค่อยดีนะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปลี่ยนยางให้ตานะครับ ก็เอามาฝากพี่น้องแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสจะไปทำคลิปให้ดูนะครับว่าไปหาซื้อตามร้านส่วนมากมันจะมีขายตามร้าน ไม่ใช่ร้านรถไถเดินตามนะครับยางแบบนี้มันจะมีขายอยู่ที่ร้านพวก รถบรรทุกนะใช่ไหมตา ร้านรถ
อู
อู่เลื่อยเนี่ยพวกรถบรรทุกนะครับพวก10
ครับอู
ล้อ6 ล้อนะครับนี่ ถ้าพี่น้องชอบหรือยังไงก็ไปลอง แวะหาดูนะครับถ้าตามร้านรถไถเดินตามนี่ส่วนมากเขาจะไม่มีขายนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จะเปลี่ยนโอ้ยยางในนี่ตกเส้นเท่าไหร่นะครับยางใน
300 340
โอ้ ขึ้นนะครับ มันขึ้นดีเนาะ ของนี่ทุกวันนี่ขึ้นดี
ขึ้น
ขึ้นดี ขึ้นไม่ลงนะดูท่านะครับ
โอ้320
อ๋อ320นะครับก็ที่อื่นเท่าไหร่ก็ เปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้บ้างนะครับอะไรอะไรยังไงราคายังไงเผื่อจะได้รู้ทันเหตุบ้านการเมืองกับเขานะครับ
ตรงไหนมียางถูกๆบอกหน่อย
ก็พี่น้อง FC ถ้าไปเจอตรงไหนถูกๆก็สะกิดมาได้นะครับตาแกบอกมานะ เพราะว่าส่วนมากก็มีแต่ถามหาแต่ยางอย่างนี้นะครับ ก็เห็นแกะออกหลายท่านแล้วนะครับยางแท้นี่ครับที่ลายดอกนะ
มันกูไม่กู้นะเธอ
เหรอครับเหลืออีกคู่หนึ่งนะ สวยแบบนี้ไหมครับ
สวยแต่เป็นสติ้งมันน้องใช่
เป็นยังไง
เขา
อ๋อเขาปะมานะเขาปะทางในนะเขาปะเส้นเท่าไหร่เท่ากันนะ
เข้ากัน
2,000 กว่าบาทนะครับ 2,400 นะครับ ไม่มีอะไรก็เอามาให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีความรู้อะไรก็จะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ